นะนะ ชึบทำดอกไม้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะเอาดอกไม้ไปให้น้อง เออ ไม่ใช่น้องสิ เราจะเอาไปดอกไม้ไปให้ ไข่ดาวก็แล้วกัน ไข่ดาวอาจจะชอบแหละ อย่างนั้น ไป วันต่อไป สวัสดีตอนเช้าจ้ะไข่ดาว สวัสดีลูน่า ว่าแต่นายชอบดอกไม้ไหม ฉันทำมาเมื่อวานน่ะ อ๋อ ชอบสิ ฉันเขินหมดเลยเนี่ย เขินเลยเหรอ ทำไมต้องเขินขนาดนี้อ่ะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาพบกับลูน่านะคะ